เลมอนช็อปรับกด game pass map Shindo กดเพชร map ต่างๆ เติม Robux ราคาถูก รับกด game pass กดผล และทำอื่นๆมากมาย สนใจใช้บริการ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ จะมาสอนวิธีใส่เสื้อผ้าในเกมนี้นะคะ ตอนนี้เกม Shindolife สามารถแต่งตัวได้แล้วนะคะอยากรู้ใช่ไหมว่าจะใส่เสื้อผ้าใน Roblox ได้ยังไงนะคะ ที่ไม่ใช่เสื้อผ้าของในเกม Shindolife นะคะ ก็อัปเดตครั้งนี้นะคะ จะเห็นว่าตรง face นะคะ หรือว่าตรงข้างล่างนี้จะเป็น eye color นะคะ จะมีเครื่องหมายบวกขึ้นมาตรงนี้นะคะ ก็กดเข้าไปฟึบก็จะมีบรรทัดบนและบรรทัดล่างนะคะ บรรทัดบนก็จะเป็นที่ใส่โค้ดตาซ้ายนะคะ อันล่างก็ที่ใส่โค้ดตาขวานะคะ จะมีตรงนี้กด buy กดซื้อใช้เงินเร็วคอย 3,000 นะคะ อันนี้น้องๆต้องไปหาโค้ดแล้วก็เอามาใส่นะคะ แล้วก็แต่ละครั้งที่ใส่ก็ต้องใช้เหรียญเร็วคอยนะคะ ในการซื้อนะคะ แล้วก็จะมีอันหนึ่งตรงนี้ outfit <laughs> ขอโทษทีนะคะ สำเนียงไม่ดีนะคะ ก็คือเป็นเสื้อผ้าเนาะ แล้วก็จะมีเครื่องหมายตรงนี้ กดบวกเข้าไป มีให้ใส่เสื้อนะ pants ก็จะเป็นด้านในจะเป็นพวกกางเกงนะคะ อันบนจะเป็นเสื้อ อันล่างจะเป็นพวกกางเกงเนาะ คราวนี้เราก็จะหาโค้ดยังไงใช่ไหมคะ ไปหน้า Roblox กันเลย มาที่หน้า Roblox ของทุกคนเลยนะคะ ด้านบน Discover Avatar Shop เราอยู่ตรงนี้ อยู่ตรง Avatar Shop นะคะ คลิกเข้าไป จะมีหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ ก็ไปตรงเสื้อนี่ Clothing นะคะ ไปที่เชิ้ตเราก็ดูนะคะว่าเราอยากใส่เสื้อตัวไหน ตัวนี้ละกันนะคะ ฮาโลวีน นี่เสื้อตัวนี้ ก็เลื่อนไปตรงแท็บเบราว์เซอร์ด้านบนเลย จะเห็นเลขตรงนี้ นี่ตรงนี้นะคะ จะมีเลข 10 ตัวนะคะ ตรงนี้จะมีเลข 10 ตัวให้น้องๆ copy เลย แล้วก็กลับมาหน้า Roblox อีกทีนะคะ ตรงด้านบนนะคะ ตรงนี้เป็นเสื้อ ก๊อปแล้วก็วางไปนะคะนี้ แล้วก็อันนี้ใช้เงิน อันนี้ใช้เหรียญเรลคอย 2,500 เนาะ กด buy อุ้ย <laughs> เอวลอยด้วยทุกคน ยังไงใส่เสื้อได้แล้ว เอ้ย เป็นไงเรา เป็นไงเรา โอ้โห อย่างนี้เล่นให้สนุกไปเลยนะคะ ต่อไปไปหากางเกงกันดีกว่า ไปที่ Avatar Shop เหมือนเดิมนะคะ ไปที่ Clothing กางเกงก็จะอยู่ตรง pants นะคะ นี่ เอ้ย เอาเกงตัวไหนดีอ่ะ เมื่อกี้เอวลอยใช่ป่ะ อันนี้ก็ได้ ฮาโลวีนเหมือนกัน เป็นกางเกงนะ มีถุงน่อง ขา มีเลือดออกด้วย ด้านบน ตรงนี้จะมีเลขอยู่ 10 ตัวนะคะ ก็ copy เลย ไปหน้าเกมต่อ ชึบ กางเกงใส่ตรงนี้ บรรทัดที่ 2 นะคะ copy แล้วก็วางเลย นี่ กดซื้อ ชึบ เอ้ย เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ โอ้ น้องดำของพี่ <laughs> น้องทำของพี่เป็นไงชุดสวยไหมชุดสวยไหมทำไมเราทำชุดไม่สวยแบบนี้วะ <laughs> นี่นะคะนี่นะคะก็เป็นวิธีการใส่ชุดนะคะก็น้องๆอยากได้ตัวไหนก็ไปทำแบบพี่เลยก็ไปหานะไปหาตอนนี้เรียวเกมก็แจกเหรียญเรียวคอยเยอะด้วยนะเอามาใส่เสื้อผ้ากันให้สนุกเลย <laughs> ส่วนตานะคะส่วนตาตรงนี้มันต้องค่อยๆใส่อะมันใส่บางทีมันไม่ balance อะใครอยู่ใน stream พี่แบงค์บ้างคะจะเห็นมันเป็นไง ใส่คนแล้วแบบโอ้โหบางอันนี่ไม่ได้เรื่องเลยนะบางอันนี่แปะมาเต็มหน้าเลยนะคะเดี๋ยวเราใส่โค้ดอันนี้ใส่ให้เหมือนกันเลยสองข้าง เฮ้ย อะไรเนี่ยอันนี้เนตรอะไรเนตรอะไรเนี่ยอันนี้ ใส่พร้อมกันเลย ชึบนี่อันนี้เป็นตาของเซียนกบเอ้ยเหมือนเลยเอ้ยชุดนี้ได้ชุดนี้ได้เอ้ยชุดนี้ได้ชุดนี้ได้ตาอันนี้ได้อันนี้ได้เหมาะกับชุดเลยเหมาะกับชุด <laughs> เดี๋ยวไอ้ตรงตาเนี่ยมีโค้ดที่น้องๆในสตรีมแจกมาให้พี่แบงค์นะเดี๋ยวพี่เอาไปแปะไว้ใต้คลิปแล้วกันนะคะคราวนี้เนี่ยชินโดนี่ก็จะมีชุดแบบหลากหลายมากเลยใช่ไหมทีนี้ก็ไปเล่นกันนะคะคลิปนี้ก็ไปแล้วนะบ๊ายบายนะทุกคน เฮ้ยนี่ใส่เสื้อช่องตัวเองก็ได้ไง
นี่ใส่เสื้อแสงสางนะใส่เสื้อแสงสางของตัวเอง กางเกงด้วย ชึบ นี่ <laughs> แสงสางชุดแสงสางของพี่เป็นไงในที่สุดก็เข้าอยู่ใน Shindolife แล้วทุกคน <laughs> พี่เราใช่ไหม เรามาโชว์ชุด <laughs> หนุ่มขากลาง <laughs>